เล่นดีๆนะหนูจะอัด อัดหน้าจอไปโชว์ลุง กำลังเรียกเพื่อน อ้าว เรียกได้ไหม
We will be taking off soon. Be prepared.
สองให้อะไรจังสายเปย์เหรอเรา
โอ้อยากยิงเจ้าของเครื่องอะ
お見事。
เป็นวันนี้วันเดียวแหละ
อยากยิงเจ้าของเครื่องครับ
แสดงว่ามีบอทนะถ้าเขาเป็นเจ้าเครื่อง
Head toward this point. Marked a location. Watch out!
คนไหมจริง
อุ๊ยไม่มีไม่มีไม่มีใครไม่มีใครแยกเลย
เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีนะนี่น้ำเห็นเป๋าสามแล้วเออวิ่งมาแต่ไกลนะไม่เอาละ ให้เอา เอส แอล อาร์ ไหมอุ้ยเน็ต
อย่าไปกลัวเราคนดี
ที่เราเป็นเดียวนี่เลย
ตะเกาตะเกาเหรอโอ้ตะเกาเราไปโคตรไวเลย
เฮ้ยสวยครับ ไม่ เอาไป
เก่า
เอา <laughs> มีคนดี
ตะเกา มีคน มีคนดี
ทำไมเพื่อนเป็นคนดี
อุ้ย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 
ผมก็มากินเลือดเลยนะ ผมแกล้งเพื่อน มัน จะตามอีก ตาขึ้นรถ
Fall back to safe zone.
ชน ส่ง แอนดร
Someone has been here.
ตามเหรอ เปิดดู เปิดดูแมปเฉย
เจอแอนดร
ๆคนนั้นไปแล้ว
ว่าไม่
คนคนนี้บอก
อ้าว ไม่เจอ
แต่มียิงฝั่งนี้ไม่เอา
อีกแล้วไหม
สองห้าห้ามียิง สองห้าห้ามียิงนะ
คนใบหวย
Watch out!
ร้อยคูณร้อย
อื
โอ้
ม
นี่
ตายเลยเหรอ
นอนเนียนเลยนะ
ตาย
โอ้โหเนียนเกิน
นอนอยู่นอกวงเหรอ
เออ มันมาเก็บปืนแล้วมันไม่มันนอนเนียนอ่ะมันไม่ยิงด้วย มันยิงแล้วมันลากเลยนะ
เออเออ ดีกว่า
แต่ชุดพังใครจะไปเห็นวะ <laughs> นอนเนียนเลยอะ
เห็นไงตอนใจ
จบเลย มีรถอยู่ขับรถเข้าวงก็ได้ สามสิบวิวงบิด
Form up on me.
เล่นขอบวงก็ได้มั้งตรงเนินเล่นได้ เนินมาร์คฟ้าเล่นได้
สอง คนแต่
Fall back to safe zone.
ขับเร็วสิ มาแล้ววง ครับที่ไม่ชนะ จะวิ่งใช่ไหม วิ่งก็ดีนะ อาวงแตก
เหลือไม่กี่คนหรอก เหลือสิบเอ็ดเอง
Marked a location. Marked a location.
ตรง
โล่งนะ
จากที่ เฮ้ย
อืมไกลๆอ่ะสะพาน น้ำจ่องลงสะพานอะ
Marked a location.
สะพานมีไหม
อืม
Enemies ahead!
สมองสมอง สมองจบได้อยู่
อะ
ระวังหลังนะหลังมันมีฝั่งลุง มันวิ่งมาจากไหนตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ มันมาจากฝั่งลุงอะ
ไปศัตรู
ตาย
ที่มาทางหน้าโรงเรียน
ไปเล่นหลังห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำซ้ายอ่ะ ห้องน้ำซ้ายอยู่ห้องน้ำซ้ายซ้าย ซ้ายอีก ซ้ายเกินไปแล้ว
ไหนไหน น้ำนู่นเหรอ
นู่นไง
น้ำไม้เหรอ
ใช่แล้ว มันอยู่ในวง
ไม่น่าเห็นตัว เป็น น้ำมีปืนนี่นะน้ำน้ำเปลี่ยนปืนไม่ได้ ไม่น้ำกดเปลี่ยนปืนไม่ได้อะ
ระวังคาตัวไหนตัวคาไม่รู้
ยิงปืนจะโดนคนไหม
ไหนตัวคาไม่รู้
อ้าวเดี๋ยว
น็อกสอง
อ้า
Enemies ahead!
บอกแล้วหลัง บอกแล้วหลัง
ข้างหน้าก็มา ข้างหน้าก็มาข้างหลัง อ่ะกำลังจะยกปืน
บอกแล้ว บอกแล้วฝั่งลุงอ่ะมันมาจากฝั่งนั้น
บอกแล้วว่าลุงเป็นสาย